ในฤดูฝนปีที่ผ่านมามีฝนตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตกนอกพื้นที่กักเก็บน้ำ ประกอบกับเกิดฝนทิ้งช่วงยาวนานกว่า สอง เดือน ทำให้ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำมีปริมาณน้ำใช้การได้เพียง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เกิดภาวะน้ำแล้งในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบัน รัฐบาลได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้ว ยี่สิบ จังหวัด แต่หากฤดูฝนปีนี้มาช้าหลังเดือนพฤษภาคม อาจมีพื้นที่ที่มีแนวโน้มประสบภัยแล้งเพิ่มขึ้น การป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำแล้ง มีการดำเนินการทั้งระยะสั้นและระยะยาวดังนี้ ระยะสั้น หนึ่ง ด้านน้ำอุปโภคบริโภค ประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้ว ห้า จังหวัด ช่วยเหลือโดย ขุดเจาะบ่อบาดาล ซ่อมแซมระบบประปา มอบถังน้ำสำรอง จัดเตรียมรถบรรทุกน้ำ พร้อมทำฝนหลวงหากสภาพอากาศอำนวย สอง ด้านเกษตรกรรม ประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้ว ยี่สิบ จังหวัด ส่วนใหญ่เป็นการปลูกข้าวนอกแผน จึงเน้นช่วยเหลือพื้นที่ปลูกไม้ผลและไม้ยืนต้น ทั้งในและนอกเขตชลประทาน โดยทำการเชื่อมทางน้ำกับแหล่งน้ำใกล้เคียง สนับสนุนเครื่องสูบน้ำ ขุดเจาะบ่อบาดาล จัดรถบรรทุกน้ำ และเตรียมมาตรการรองรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรัง สาม ด้านอุตสาหกรรม ซึ่งส่วนใหญ่จะมีแหล่งน้ำสำรองอยู่แล้ว แต่สำหรับพื้นที่ที่มีแนวโน้มขาดแคลนน้ำ จะจัดให้มีการใช้น้ำจากแหล่งน้ำเอกชนในพื้นที่ และดำเนินการผันน้ำจากแหล่งน้ำใกล้เคียง สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาระยะยาว ได้เร่งดำเนินแผนงาน โครงการตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ หก ด้าน ภายใต้พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการน้ำ ครอบคลุมพื้นที่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ทั้งระบบ ผลสัมฤทธิ์จากการดำเนินแผนงานตามแผนแม่บทน้ำ ได้แก่ พัฒนาและปรับปรุงประปาหมู่บ้าน และประปาชุมชนเมืองได้ สองพันห้าสิบสี่ แห่ง จากเป้าหมาย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบสอง แห่ง พัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำในรูปแบบต่างๆ เช่น การสร้างแหล่งกักเก็บน้ำ ประตูระบายน้ำ ผันน้ำ ขุดลอกคลอง พัฒนาพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำนอง ทำแก้มลิง ขุดบ่อและสระน้ำ รวม สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเก้า โครงการ เพิ่มความจุน้ำได้ สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร จากเป้าหมาย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่รับประโยชน์ เก้าจุดเจ็ด ล้านไร่ ลดความเสียหายในพื้นที่สำคัญ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ แห่ง โดยการขุดคลองระบายน้ำใหม่ ปรับปรุงทางน้ำเดิม และพัฒนาพื้นที่รับน้ำนอง ที่ผ่านมาปรับปรุงทางน้ำแล้ว เจ็ดสิบหก แห่ง พัฒนาพื้นที่รับน้ำนอง สิบสาม แห่ง และจะดำเนินการอีก สอง แห่ง ที่ลำน้ำยัง จังหวัดร้อยเอ็ด และทุ่งบางพลวง จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งนอกจากช่วยบรรเทาอุทกภัยแล้ว ยังเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม การขับเคลื่อนโครงการขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ยังต้องผ่านการพิจารณาด้านสิ่งแวดล้อม และการยอมรับหรือความร่วมมือจากประชาชน ซึ่งบางโครงการต้องชะลอหรือปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินการไป พัฒนาระบบบำบัดน้ำเสียและฟื้นฟูแม่น้ำลำคลอง ที่ผ่านมาพัฒนาระบบบำบัดน้ำเสียแล้ว ห้า แห่ง ฟื้นฟูป่าต้นน้ำและพื้นที่เสื่อมโทรม โดยได้ดำเนินการปลูกป่าและทำฝายชะลอน้ำ เพื่อฟื้นฟูป่าต้นน้ำแล้ว สองแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบหก ไร่ จากเป้าหมายฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำ สามจุดห้าสอง ล้านไร่ ป้องกันและลดการชะล้างพังทลายของดิน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า ล้านไร่ นอกจากนั้น ในพื้นที่อื่น ๆ ที่มีสภาพภูมิประเทศไม่เหมาะสมที่จะดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำ ตามแผนงานโครงการขนาดใหญ่และขนาดกลาง จำเป็นต้องส่งเสริมให้มีการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชน ด้วยการทำแหล่งน้ำขนาดเล็ก ซึ่งต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน